อือหือ
บ่ได้ปลูกง่ายที่จักหน่อย
หวานมาก มากับผม สวัสดีครับ สวัสดีช่องมัดก้า channel ครับผมมื้อนี้พามาเฮ็ดเวียกกับผม มาขึ้นอ้อยกับพี่อ้ายกับผมมื้อนี้ นี่ครับ ขึ้นอ้อยเถ้าแก่เพิ่นครับผมอยู่บ้านนายไร่เดียว อ้อยสดครับผมโรงงานเขาเจ้าอยากได้อ้อยสด บ่อัน บ่ได้ตัดอ้อยไฟไหม้ครับ พักกินข้าวกันนะท่านช่วงนี้ ครับบรรยากาศภูเขาทาง บรรยากาศดีมากเลย สุดยอด นี่ก็ผมจะขึ้นอ้อยให้เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ รอเบิ่งกันเลย เดี๋ยวพักกินข้าวกันครับจักหน่อยเพิ่นว่า นี่ขึ้นได้แม่แล้วแม่หนึ่ง คุณรถขีบขีบขึ้นครับทางผม ยังไงโซเฟอร์
เขาเขาเขาเลย
ได้การอยู่วะ
อืมการกัน
ไงวะ
ไง ทำสุดๆเนี่ย
บ่สั่นเลย
ตันตัน ว่าได้กินมะม่วงเหรอ
<laughs> ฮะ
กินมะม่วง
ได้ยังกินแน่อยู่นี่ โอ
เอาแม่เอาแม่
้
แน่เอาแม่เอาแม่หดว่า
ได้ยังกินแน่วะ มีอย่างเนี่ย
โอ้ย
โอ้มีปิ่งไก่พร้อม
มาแล้วบ้านเนี่ยโอ้มีเตียน
โอ้ เฝ้ามาครับเฝ้ามา เฝ้ามาโพดอันเอาแล้วกินอยังงั้นแล้วมาได้ปิ่งไก่อยู่เฮ้ <laughs> ได้ปิ่งไก่มาอยู่นี่นี่ปิ่งไก่ตัวนี้
มาดูไอติมมากินบักขั้นมา
โทษ โทษเมื่องั้นหิวข้าวสั่นมาสั่น
ไก่เท่าไก่เท่า
อุ้ย นี่ครับผมต้องกินเขา ได้ปิ้งไก่ครับผม มีขั้นพร้อม
ท้องฟ่องวัดล็อกเต็มวัดล็อกนี่
หกหุง หุงสุกพร้อม นี่ครับ
โอ้ยไม่ได้บอกกับพวกในน้ำเนาะ
เลยเลยมื้อนี้ไหวสด
ไม่ได้แกล้งเรานำมา บอกให้เราพิจารณาเองด้วย
นะครับผมตัวแก่เพิ่น ปีหนึ่งได้อยู่ประมาณ
เฮ็ดไหนเนาะเฮ็ดเอาไว้เราบ่แจ้งในลงไว้
สิบล้านนะท่านว่า ไหวเป็นราคาครับช่วงนี้
โอ้ยเราน้ำแล้วเนาะ
ภูเขาล้อมรอบเลย จักชั่วโมงนี่เตรียมนี่
ทะเบียนรถยังเหรอ แปดหนึ่ง
บรรยากาศดีมากเงียบเหงามาก
เก้าหกเจ็ดแปดบุ
ทะเบียนรถ
อ้อยสดเลย
หกเจ็ดแปดหกเจ็ดเก้านี่ล่ะ
นี่
เจ็ดแปด
จะหยิบขึ้นอ้อยให้เบิ่งครับผมจังหน่อย เดี๋ยวพี่ไอ้กินเขาวกันเดี๋ยวขึ้นอ้อยให้เบิ่งยาวๆครับมัน
ถามไงวันซะก่อน มันจังบ่พลาดเขาเฮ็ดออกมาทะเบียนบ่ตรงเด้
สามปีที่แล้วมาขึ้นอ้อยนี่แหละครับผม มีคลิปเก่าความ นี่ครับผมโถแก่ไง ยังไงครับอ้อยปีนี้เป็นราคาวะ ฮะ
ก็ใครแหน่จักหน่อยตัวปีนี้
แม่นวะใครก็ปีกเก่าๆอยู่แม่นบ่
ปีก่อน
โอ้
ใครก็ปีก่อนหลาย
เฮ็ดหลายไร่เนาะครับปีนี้แม่นบ่ ประมาณ เจ็ดแปดร้อยไร่นี่แหละมั้ง
อืม
แม่นบ่ครับ
แล้ว
เนาะ สุดยอดเลย
หกร้อยเจ็ดร้อยฮะ เขาจำตั้งแต่ มันจะเป็น <coughs> จะเป็นเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแล้วมาลงไทย เจ็ดแปดเจ็ดเก้านี่ละลงไทยมัน
ประมูลราคาไปกัน สุดยอดแล้วครับผม อ้อยสดครับผมนี่บ่แม่นอ้อยไฟไหม้เด้ อ้อยไฟไหม้โรงงานบ่ค่อยอยากได้ว่าซั่นเพิ่นว่า ตัดกองแบบนี้เลยคันเอารถคีบครับผมปกติ ปกติสิได้มัดครับผม แต่ว่าอันนี้เพื่อความรวดเร็วเนาะ เรามีรถคีบเราก็เอารถคีบเลย โอเคครับผมเดี๋ยวชมบรรยากาศเรื่อยๆครับผมมื้อนี้ บ่แดดพร้อมครับ สุดยอด แน่นอน เรื่อยๆครับไป เดี๋ยวไปชมกัน
ออกมาใส่เลย
อืม
ไปหารถคิวอยู่ลูกน้องเขานานนาที
ว่า ว่า ฮะ
เขานานนาทีเพื่อน
โอ้ย
นี่แหละครับ
บอกเงินเราเนาะ
กินกลางป่ากลางดงสิละ
จ่ายเราแสนสองในวัน
อืม
บ้านต้น
แซ่บอยู่อ่ะ โอ้คักเถอะวะ
อืมเกี่ยวอย่างเกี่ยวสุ่ม
แล้ว เจ้าเขาไปซื้อน่องมัน
สุดยอดเลย
คือเราหลายสี่ห้า
ซื้อแต่น่อง
กินแต่ปิ้งไก่ยังหมด
ลีเอ้ยพักผ่อนให้มันเพียงพอเด้อ
มามากินข้าวไหม บักจอกดิ
พักผ่อนให้มันเพียงพอเด้อ
เนี่ยครับผม
จะไปเบิ่งหนังเบิ่งโทรทัศน์
วิธี
ได้คิวแล้วใจเย็นได้คิวแล้วนี่ปอกไงมาใส่เลย
ชาวไร่เนาะ
ขึ้นในดาวแน่ท่อน ขึ้นในดาวทีเอ็มแน่ มวยนอนนี่นั่น นอนนี่แต่ว่ามันมาสวงบ่
เมืองเฒ่าแก่ครับผมเฒ่าแก่แบบบ่ได้เฮ็ดงานในห้องแอร์แต่ว่าตกปีละแบบ ยี่สิบล้านสามสิบล้านนะ
โอ้
แม่นบ่ครับ
โตบ่บุ
นี่เป็นจั่งใด
ฮะ ของโตบ่
เฒ่าแก่สองคนเลยเด้อนี่เจ้าของสวน
โอ้เว้านำแฟนโตบ่
เกือบพันไร่นะครับ เป็นจั่งใด
มาด เบิ่งรถให้พ่อใหญ่ตีบนำแหน่เด้อซื้อมาให้บิ๊ก
<laughs>
อีส้ม
เจ็ดเจ็ดแสนกว่า
แปดห้าโอ้เก้าห้า
นี่ครับผมไปพนักงานตัด มือสมังเลย สุดยอด บรรยากาศโคตรดี ภูเขาล้อมรอบเลยสุดยอด เรื่อยๆยังไงครับได้จักบาทครับมื้อนี้ ได้จักมัดครับมื้อนี้ได้จักบาทแล้ว
นี่ตะเกียบบ่ได้
มีแต่มีแต่เก็บซื่อๆบ่ครับบ่ได้ตัดบ่
ตัด
มือสมังเลยเด้นี่ของแท้เลยนี่
บ่ได้ บ่ได้ตัดมีแต่เก็บ
เก็บมาตั้งแต่สมัย โอ้ผมเห็นจะจะโดนแล้วเด้เนาะ
เห็นอยู่
ตั้งแต่สมัย
เห็นอยู่
สมัยน้ำกันหมดเนาะแต่สมัยกี่สามปีที่แล้วเนาะ สุดยอดเลย
เห็น ว่าตัดแต่กี่บ่ได้ขึ้น
แม่ได้แล้วแม่ได้สามสิบ
ปีนี้เลยลองขึ้นดู
สามสิบแปดกองแล้ว
สามสิบแปดกล่องสามสิบแปดกล่องเป็นเงินจักบาทครับ
สามสิบแปดกล่องเป็นเงินสามร้อยแปดสิบ
โอ้เก่งแต่ว่าขนาดบนไหวไฟใหม่เลยนี่
อืม
สุดยอดเลยเพิ่นให้กล่องละเท่าใดล่ะครับอ้อยสด
ให้ของสิบ
กล่องกล่องละสิบโอ้ ในหลายตัวนี่
งานขึ้นช่วงนี้ทีมงานขึ้นได้บ่
อันนี้ทีมงานขึ้นบ่ครับเนี่ย อันนี้คือว่าลองไอ้ขึ้นรถเบิ่งแน่นี่
ขึ้นแล้ว
ขึ้นไปซักแซงทั้งรถเลยไหมเนาะลองเบิ่งได้เป็นยัง โอ้สุดยอดเลย
ได้ก็พอตัว
ยอดสุดยอด
แม่ก็เก็บ
เก็บย่ำไหวตกบ่ครับอืม
อืม คือพ่อใหญ่เฮ็ดแตะเก่าตัว
ครับ
คือบ่ขึ้นไปดอกลูก
ได้กี่เนาะ
ไอ้ยาตัวน้อยยาตัวน้อย
สุดยอดสุดยอดเลยเป็นไงครับเมื่อยบ่
อาย
<laughs> โอ้มีเอ็มร้อยเดี๋ยวเอ็มเอาเอ็มร้อยมาฝากอยู่ใต้บ่อรถเลย
เรา
มีน้ำโคกพร้อม
โอ้ยอย่าถามว่าเมื่อยบ่
เราอายเราบ่ค่อย เราบ่
เห็นบ่
เราบ่ค่อยถ่ายรูปบ่
อืมหนูน้อยก็มาด้วยนี่ สุดยอดเลยนี่
บ่พลาดได้ลูก
แอง
มากับแม่ด้วยป่ะนี่
อืมมากับยาย
โอ้มากับยายมาให้กำลังใจยายตัวนี้ โอ้คือดีแต่ว่ากำลังใจที่ดีเลยล่ะนี่ยายบ่เมื่อยเลยเด้นี่
สู้เพื่อเงินนะ
<laughs>
ยากแต่น้ำอันเดียว
หน้าตามอมแมมเลยนี่แหละจังหูจักความทุกข์ความยากกันเป็นจังไดเนาะ ใหญ่ขึ้นมา แม่โนวุ ขึ้นมานี่แม่หนูขอตังค์หน่อยเอ้ยเห็นบ่
อืม
ก็จะเอาไปตัดมือถึงใส่
ครับเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมมื้อนี้ บรรยากาศดีครับผมเดี๋ยวรอชมตอนผมเดี๋ยวสิไปขึ้นอ้อยซอยเพิ่นอยู่ สิไปยัน
ติดตามอยู่
สิไป
กดเบิ่งอยู่เด้
ยะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปยันอ้อยซอยอยู่ย้อนอดีต
กด
ย้อนอดีต
กดติดตามอยู่เด้ล่ะเบิ่ง
นั่นวะครับ
กดติดตามตลอด
โอ้ ขอบคุณหลายๆครับผมเรื่อยๆล่ะ
จะถ่ายเลยหน้าเดทอีก
<laughs> เดี๋ยวรอชมตอนขึ้นอ้อยเลยครับผมเดี๋ยวให้พี่ใหญ่ผมกินเขาแล้วกัน
ใส่บ่ก็
ใส่อยู่ครับผม
หมอน้ำ
นี่ผมในบักฮุงสุกครับ
หมอน้ำรถหกล้อ
หม้อน้ำมันรถตู้ตาเจ็ดพันปี
มะละกอสุกครับผม คิดว่าสมัย ไปนอนอยู่ทงหน้าเนาะ นอนกลางเต็นท์อยู่ทงหน้าไหมคันมีกล้องดีๆถ่ายก็สิดีวะ อาบน้ำน้องสาได้สมัยนั้น
อืม
สุดยอดเลยล่ะ แคมปิ้งยามมื้อแลง สุดยอดเลย อืม
บ่ได้ออกง่ายที่หน่อย
โอ้ยคุณจูดเด้อมัน
หวานมาก
เดินหอดคิวถ้าตัดรอบอยู่เนาะหัวตะเทไปงานในรอบ
อืม
ว่าสิมาเกียดให้แรง ไถไหม เกียร์ แท่งตัวนอน
หวาน
เกียร์แท่งตัวนอนไปเกียร์
อืม
ออกก็เราทุกออกว่าเบิดดูบ่ได้ว่าเสีย เขาตัดไปอยู่
หวานมากเลยครับ
หลายมันก็เลยเสีย
มาแล้ว ตับกลางวะ อ้อยสดครับผม พี่ไอผม ขับรถพ่วงพร้อมคีบพร้อม ไปอีฟ้าเคี้ยวอ้อยครับ เรื่องการขวานวิธีคนเคี้ยว <laughs> ถีบออกถีบออกเลยครับผมเคี้ยวยังไง ซักลักติก บรรยากาศดีมาก บ่ได้ใส่ไม้อันเออบ่ได้ใส่ไม้สัตว์บ่ได้ใส่มีดใหญ่คือเจ้าบ่ครับ
บ่ครับ <laughs> เสีย
บ่ มันยันถือขาเจ้าของเนาะมีดใหญ่ก็ได้ อันตรายครับผมต้องระมัดระวังจักหน่อย อ้อยสด บรรยากาศดีมากเลย อันนี้น่าจะใส่ทับหัวหรือเปล่า เดี๋ยวสิเคลียร์ให้ครับ ว่ากับผมเดี๋ยวเคลียร์ให้ สุดยอดครับเมื่อนี้ มันน่าจอดับเลยครับแต่ว่าบันทึกคือเขา ประมาณนี้ครับผมส่วนที่ได้เป็นน้ำตาลก็ยากอยู่ <laughs> ก็ที่ได้กินน้ำตาลก็ยากอยู่ครับผม ทั้งปลูกอีก ปลูกปันเสียวไปขายก็ยาก นี่ครับผมที่เป็นหญ้าเขาไปเคี่ยวออกให้โรงงานเขาอยู่ เพราะว่ากันเอาคืนไล่ๆก็สิถือหักจังเลย <laughs> บรรยากาศทางเหียบ ล้อมรอบเลย เต็มไปด้วยภูเขา เต้นนี่วะ ยอดครับเพื่อนนี่ บรรยากาศบอกเลย โคตรดี บ่แดดมากพร้อมครับเมื่อนี้ เรื่อยๆครับ ย้อนไปเบิ่งคลิปสามปีที่แล้วครับผม ผมเคยมาเฮ็ดที่นี่แหละ สามปีก่อน คลิปขึ้นมาสิครับ ครับกลางครับ ครับกลาง เชี่ยเหรอวะที่นี่อ้อยอ้อยง้อเหรอ <laughs> นี่ครับอ้อยง้อสิละ ต้องตัดออกเด้อบาทนี่ช่วงไหน ล่นออกไปก็ได้ตัดออกแล้วครับ ผู้เก็บกับอยู่ตารางครับผม ครับหัวบ่ โอ้ก็จะเตรียมรถครับผมเหลือเหลือลูกอีกแล้วนี่ แม่เตรียมแล้วก็จะไปใส่ลูกนะครับ นี่ครับผมแม่เตรียมแล้วก็จะมาใส่ลูกนี่ ลูกพ่วงครับผม เป็นไงครับคลิปนี้ผู้ใดอยากให้เฮ็ดคลิปแนวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาครับผมเมื่อนี้ก็มาซอยไอ้ครับคือน้อยซอยไอ้ ซอยเฒ่าแก่เพิ่น เป็นไงครับเว้ยบ่ครับ ไม่เหนื่อยเลย <laughs> วิวดีมาก แต่ว่าอ้อยง่อยอยากอยากยากเยอะหน่อย คือร้ายสิไปยากอยู่ลูกมันหุ่นครับเพราะมันสิบ่มีรักกันนี่นะ มันสิไปเมื่อยน้ำเสียบรักนี่แหละ ประมาณนี้ครับผมผมยังไร นี่แล้วแต่เก่าผมก็ใส่ อันนี้ละนี่คอมแบทนี่ละ แต่ว่าหนักสามารถคือกัน <laughs>
ถ้าไปกระบวนเสียบ่อยบ่ลงนะ
แม่นแต่ว่ากับป้องกันดีได้ครับนี่ป้องกันแบบมีดป้องกันอ้อย
น้ำหนักก็มี เดี๋ยวนี้พวกเขา
แม่นป้องกันแท่งผม เสียบลักเป๊กสิครับผมกันอ้อยไหล ประมาณนี้ครับ แต่ว่าคนตัดคนตัดเมื่อแล้ว พอได้เบิ่งคนตัดครับเอาไว้คลิปหน้าครับผมคนตัด คนตัดกลับบ้านแล้ว นี่ครับผมไว้ก็จะเอากวางไว้จริงๆละ รถชีพก็จะชีพไป บอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก เมื่อนี้ ให้เบิ่งครับผม เพราะว่า อ่า ก็จะได้เป็นน้ำตาลเนาะยากสามารถ ยังไงครับวันนี้ ให้ยันซะอยู่วะ ว่าได้ยันแล้วที โอ้เหนื่อยมากเลยครับทุกคนที่ไปขึ้นอ้อยซอยพี่ไอมาแล้วครับผม โอเคครับผมผู้ใดมาคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ถึง สองหมื่น ซับเร็วๆด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องมัดก้า Channel ครับผมผู้ใดชอบคลิปแนวนี้ก็กระทืบไลค์ให้หน่อยครับผมคอมเมนต์มาเลยครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาพาจากไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมผู้ใดมาคลิปแนวนี้คอมเมนต์ให้กำลังใจมัดก้า Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย ครับบรรยากาศ อยู่เถียงนาน้อย